No, ไม่ใช่ Vuoi man- vuoi mangiare il tuo cane? Vuoi mangiare il tuo cane? Vuoi mangiare il tuo Vuoi mangiare il tuo cane, te? Te vuoi mangiare il tuo cane? Tuo cane non vuole mangiare. หอม
หอมไหมคะ
หอม
เขาเรียกอะไรนะ มะอะไร
มะนาว
มะนาว น้องมีมะนาวกี่ลูกนี่
สองอัน
ลูกค่ะ เขาเรียกเป็นลูกมะนาวสองลูก น้องนับซิมีนกกี่ตัว
หนึ่ง สอง สามสี่
กี่ตัวคะ
เยอะเยอะ
กี่ตัว นับเป็นภาษาอิตาลีสิ